ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนคันเว้าไทยเว้าไทยและสมแขและมื้อนี้นะคะเจดาก็มีเรื่องที่มาบอกบุญ เรื่องบอกบุญนี่โอ้ยกดกิบผ่านเร็วปานหยังเฮาเป็นคนไทยนะก็ต้องรู้จักซอยเหลือกันอย่าเพิ่งกดผ่านไปสิ่งที่เจดาเว้ามันก็สิมีประโยชน์บางส่วนมื้อนี้นะคะเจดาก็มีสาระอีหลีนะคะสาระแน่
สาระแน่
นะคะก็คือว่ามีโครงการของไปรษณีย์ไทยนะคะชื่อว่าโครงการไปรษณีย์บอกบุญคือว่านะคะพี่น้องคะซุมคนที่บ่มีขานะคะขาทหารบางคนนะที่เพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ชายแดนภาคใต้นะคะก็เหยียบกับระเบิดแขนขาดขาขาดอิหยังก็ว่ากันไปพี่น้องคะแล้วก็คนที่ถูกรถชนอิหยังอุบัติเหตุต่างๆนะที่เพิ่นบ่มีแขนบ่มีขาแต่น้อยก็มีนะคะพี่น้องค่ะและที่นี้เจดาก็เลยสิมาชวนพี่น้องนะคะเฮ็ดบุญซอยบุญซอยการซอยงานนำกันนะคะ แล้วก็เด็กๆน้องๆที่อยู่โรงเรียนสันติราชวิทยาลัยทุกคน พี่เจด้าก็อยากจะชวนมาร่วมสนับสนุนกันนะคะก็จะแบบรวบรวมแบบพวกอลูมิเนียมต่างๆ เป็นฝากระป๋องหรือฝาแบนฝาอะไรต่างๆ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะก็สามารถทักเจด้ามาได้ เพราะว่าเดี๋ยวเจด้าจะเป็นคนรวบรวมส่ง หรือว่าใครที่บ้านขายของเก่าของอะไรที่มีเยอะอยู่แล้ว ก็สามารถส่งไปเองได้เลยเดี๋ยวเจด้ายังไงเจด้าก็มีรายละเอียดให้นะ ก็คืออยากจะมาบอกบุญแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็คืออยากให้ทุกคนได้บุญแล้วก็อยากช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะคือก็จะทำเท่าที่ตัวเองมีความสามารถเท่าที่ตัวเอง พอได้แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แต่คือก็จะทำให้เต็มแรงแล้วก็สุดความสามารถที่เจด้ามีนะคะ ก็คืออยากจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลย